สำนักพระราชวังเดนมาร์กเผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์ใหม่ล่าสุดของสมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเรเธอร์แห่งเดนมาร์กเพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบหก เมษายนนี้ โดยพระประมุขของเดนมาร์กจะมีพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษาได้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์รวมกับรัชทายาทลำดับที่หนึ่งและสองของราชบัลลังก์พระราชโอรสพระองค์โตมกุฎราชกุมารเฟรเดริกและพระราชนัดดาเจ้าชายคริสเตียนพระชันษา สิบสี่ ปี พระบรมฉายาลักษณ์ทั้งสามนี้ใช้ในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวปี สองพันสิบเก้า ที่แมนชั่นคริสเตียนที่ เก้า ในพระราชวังอามาเลนบอร์กเมืองโคเปนเฮเกนโดยช่างภาพเพอร์มอร์เทน อับราแฮมเซน สมเด็จพระราชินีนาถทรงอยู่ในฉลองพระองค์เดรสสีม่วงเข้มทรงฉลองพระบาทสไตล์โลเฟอร์ทรงพระกุณฑลรูปทรงใบไม้และทรงพระเข็มกลัดดอกไม้ในขณะที่องค์รัชทายาททั้งสองพระองค์ทรงอยู่ในฉลองพระองค์สูทแบบเป็นทางการ ตามหมายกำหนดการเดิมงานเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษาของสมเด็จพระราชินีนาถจะมีขึ้นในเดือนนี้ทางสำนักพระราชวังได้กราบบังคมทูลเชิญสมาชิกราชวงศ์ยุโรปเช่นสมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลมอเล็กซานเดอร์และสมเด็จพระราชินีแม็กซิมาไปส่งร่วมงานด้วย แต่แล้ววันที่ สิบสอง มีนาคมสำนักพระราชวังเดนมาร์กได้ออกแถลงการยกเลิกหมายกำหนดการต่างๆเนื่องจากวิกฤตไวรัสโคโรนาระบาดหนัก โดยปกติแล้วในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพสมเด็จพระราชินีนาถจะได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้จากประสบนิกรทั่วประเทศแต่ในแถลงการยกเลิกดังกล่าวจากทางสำนักพระราชวังกล่าวว่าพระองค์มีพระราชประสงค์ให้พระราชทานดอกไม้ให้กับผู้สูงอายุที่กำลังเผชิญกับช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า และในช่วงมาตรการล็อกดาวน์ของเดนมาร์กสมเด็จพระราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปประทับอยู่ที่พระราชวังเฟรเดนเบิร์กตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกของเดนมาร์กตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา สมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเรเธอร์พระราชธิดาพระองค์โตในสมเด็จพระราชาธิบดีเฟรเดริกที่เก้าและสมเด็จพระราชินีอิงกฤษเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เข้าพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับเฮนริกเดอลาบอสเดอมงเปอร์ชาในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบเจ็ด มีพระราชโอรสด้วยกันสองพระองค์ คือมกุฎราชกุมารเฟรเดริก และเจ้าชายวาคิม เจ้าชายเฮนริก สิ้นพระชนม์ในพระชันษา แปดสิบสาม พรรษา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด ด้วยพระอาการประชวร ด้วยโรคติดเชื้อทางปอด